นะฮะนี่นะฮะ ดูนะครับให้ดูตัวจริง นะฮะเป็นเหรียญทองคำนะครับนะฮะเลื่อนสมณศักดิ์ นี่นะฮะ โอ้โหผมเคยเห็นตัวจริงก็วันนี้นะ นี่นะฮะ
ดูขอบตาเลยขอบตายิ่งชัดเลยขอบตาขอบคิ้ว
โอ้โห
น่าแต่ขึ้น 1000x จะเห็นชัด
ใช่ เนื้อเนี่ย ดูเส้นสายลายพิมพ์นี่คือไร้ที่ติจริงๆฮะของแท้นี่ คือผมมีความแบบคือผมพิจารณานะ
อืม
คือธรรมชาตินะครับบล็อกอะไรต่างๆเนี่ยมัน เปอร์เซ็นต์แท้สูงเลยนะครับรายการนี้นะองค์นี้นะฮะ นะฮะนี่นะฮะนี่ฮะต้อง สายตรงนะฮะแต่ผมเนี่ยไม่ใช่สายตรงนะฮะ นะแต่ผมเนี่ยตรวจกายภาพพระได้อยู่นะฮะ ให้ดูกันนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยผมพิจารณาเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญปั๊มนะฮะมากกว่า การหล่อนะฮะเนี่ย นะครับ
เอาเลยเอาเลย
นะฮะยิงเปอร์เซ็นต์มาดีมากนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยทองโบราณได้ประมาณนี้ถูกต้องละ นะฮะก็มีความ คือผมให้น้ำหนักนะ
อืม
เรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอกาสแท้สูงนะครับแล้วเรื่อง
อืม
ตำหนิบล็อก หูห่วงที่เป็นธรรมชาติ นะฮะงานเนี่ยมันตรงหมดเลยนะฮะในเรื่องของ บล็อกปี08ก็ดีนะครับเนี่ยแล้วดู โอ้โหพี่ดูความเนี่ยเหรียญเนี่ยความสวยนะฮะ เนี่ยเส้นเหรียญเนี่ยไม่มีตรงไหนที่มันบวมเลยนะ ความชัดนะครับเนี่ยเส้นเลือดแขน นะฮะ